สวัสดีครับพบกับสุรกับฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ วาเลรี่คาปินชื่นชมรัสเซียทำได้ดีในเกมเชือดเวียดนามเฮดโค้ชทีมชาติรัสเซียนะครับเปิดเผยว่าเป็นเกมที่ดีหลังประเดิมคว้าชัยชนะเหนือทีมชาติเวียดนามในการอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ วาเลรี่คาปินนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติรัสเซียเปิดเผยหลังจบเกมเอาชนะทีมชาติเวียดนามไป สามศูนย์ ในศึก แอล พี Bank Cup สองพันยี่สิบสี่ นัดแรกเมื่อวันที่ ห้า กันยายน โดยวาเลรี่คาปินได้เปิดเผยว่าแบบนี้ค่อนข้างดีสภาพการเล่นแตกต่างออกไปและเป็นเกมที่น่าสนใจ โดยเราเดินทางมาไกลถึงที่นี่แต่เรามีเกมที่ดีไม่มีผู้เล่นได้รับบาดเจ็บและเราได้รับผลลัพธ์ที่ดีระดับทีมเวียดนามเมื่อเทียบกับทีมใหญ่ในยุโรปยังไม่แข็งแกร่งมากนักแต่พวกเขาก็กลับสร้างความยากลำบากให้กับเราโดยรวมแล้วผมคิดว่าเวียดนามมีผู้เล่นที่มีทักษะดีไม่ว่าสภาพร่างกายจะไม่ค่อยดีก็ตาม เมื่อถูกถามถึงจังหวะพลาดของดังวันลำนั่นไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดประตูนั้นเป็นความผิดของผู้รักษาประตูและกองหลังด้วยในวงการฟุตบอลคุณไม่สามารถปราศจากข้อผิดพลาดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะฮะ แอล พี Bank Cup ทีมชาติรัสเซียจะพบกับทีมชาติไทยในวันที่ เจ็ด กันยายนนี้ ตามเวลาประเทศไทยนะครับ สองทุ่มตรง ส่วนเวียดนามจะพบกับทีมชาติไทยก็คือวันที่ สิบ กันยายนนี้นะฮะตามเวลาประเทศไทย สองทุ่มตรงเช่นกันถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีและ Facebook เอฟ เอ Thailand และก็ YouTube Channel ช้างศึก Official นะครับ ด่วนทีมชาติไทยลุ้นหนักเกมเจอทีมชาติรัสเซียเสี่ยงถูกยกเลิก การแข่งขันฟุตบอล แอล พี Bank Cup สองพันยี่สิบสี่ คู่ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติรัสเซียท็อปสามสิบสามของโลกณสนามมีดินสเตเดียมประเทศเวียดนามสุ่มเสี่ยงที่จะถูกยกเลิกการแข่งขันเมื่อมีรายงานจากทางฝั่งเวียดนามว่าพายุไต้ฝุ่นงาจิ กำลังเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งประเทศเวียดนาม ขณะเดียวกันนะครับมักซิมมิโตรฟานอฟเลขาสมาคมฟุตบอลรัสเซียประกาศโดยทันทีหากสภาพอากาศไม่เอื้อต่อการแข่งขันเกมนี้จะถูกยกเลิกโดยไม่มีข้อแม้และทีมของเขาจะเดินทางกลับไปที่โรงแรมเพื่อรอบินกลับประเทศรัสเซียทันทีสนามแฟนบอลชาวไทยต้องลุ้นให้พายุไต้ฝุ่นผ่านพ้นไปโดยเร็วและไม่ให้ส่งผลกระทบต่อเกมการแข่งขันครั้งนี้นะฮะ โอ้ยฟ้าฝนมันก็อันนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องไผสิไปหามันได้เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง ช็อตวินาทีศศลักษณ์ไหประโคนเจอนายเก่าคิมซังซิกหลังร่วมกันคว้าแชมป์ประวัติศาสตร์ที่เกาหลีใต้ ทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมนะครับประเทศเวียดนามนะครับกรุงฮานอย เตรียมทำศึก แอล พี Bank Cup สองพันยี่สิบสี่ ฟุตบอลอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์เดือนกันยายน ปรากฏว่าระหว่างการเข้าแคมป์นะฮะศศลักษณ์ไหประโคนเซอร์ไพรส์เจอกับอดีตเจ้านายเก่าอย่างคิมซังซิก ผู้ร่วมสร้างประวัติศาสตร์พาทีมฮุนไดมอเตอร์พังงาดคว้าแชมป์เคลีลีกสูงสุดของเกาหลีใต้ หลังจากนั้นนะครับก็มีการทักทายกันนะครับแล้วก็ มีการกอดนะครับคิดถึงกันพาทีมประสบความสำเร็จ โดยสำหรับศศลักษณ์ไหประโคนจะได้ชื่อเป็นนักเตะไทยคนที่สองนะฮะในประวัติศาสตร์ที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเกาหลีใต้ต่อจากเตตุกปิยพงษ์ผิวอ่อนซึ่งในขณะนั้นคิมซังซิกนั่งเก้าอี้กุนซือชลบุรีฮุนไดมอเตอร์ก่อนที่ในปัจจุบันเขาจะมาทำหน้าที่เป็นหัวหน้าโค้ชของทีมชาติเวียดนามนะฮะ ก็อยู่นั่นก็ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะครับ ด่วนเวียดนามช็อกหนักเปิดอันดับโลกทีมชาติเวียดนามหลังพ่ายทีมชาติรัสเซียยับขาบ้าน ร่วงถึงสามขั้น ควันหลงหลังจากจบเกมแรกการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ในเดือนกันยายนศึก แอล พี Bank Cup สองพันยี่สิบสี่ ทีมชาติเวียดนามภายใต้การนำทัพของคิมซังซิกกุนซือชาวเกาหลีใต้ พ่ายยับขาบ้านให้กับทีมชาติรัสเซียไปถึงสามประตูต่อศูนย์เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาณสนามมีดินสเตเดียมกรุงฮานอยประเทศเวียดนามจากผลการแข่งขันดังกล่าวนะครับส่งผลให้เวียดนาม คะแนนอันดับโลกนะครับติดลบไปถึง สองจุดหนึ่งสี่ คะแนนคะแนนรวมสะสมหล่นมาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดแปดแปด คะแนนซึ่งนั่นทำให้อันดับโลกของเวียดนามจากเดิมรั้งอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ของโลกมีสิทธิ์ที่จะล่วงหล่นไปอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ของโลกจากการคิดคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งโลกในเดือนกันยายนนี้นะฮะโอ้โห เปิดเงื่อนไขทีมชาติไทยลุ้นคว้าแชมป์เบียดชี้ชะตาสามชาติ เงื่อนไขไทยคว้าแชมป์ฟุตซอล เปิดเงื่อนไขนะครับฟุตซอลไทยกับอัฟกานิสถานและกัวเตมาลาสามชาติมีลุ้นแชมป์ Continental Futsal Championship Thailand สองพันยี่สิบสี่ อุ่นให้ร้อนก่อนฟุตซอลโลกชนิดตาต่อตาฟันต่อฟัน กติกานับคะแนนในการแข่งขัน Continental Futsal Championship Thailand สองพันยี่สิบสี่ อุ่นให้ร้อนก่อนฟุตซอลโลกหากคะแนนเท่ากันนะครับจะดูผลต่างประตูได้เสีย ในส่วนของทีมฟุตซอลไทยที่ลงสนามมาสามเกมมีหกแต้มจากการชนะนิวซีแลนด์ แปดศูนย์ ชนะคูเวต สองศูนย์ และแพ้กัวเตมาลา สี่หก ก็มีหกแต้มจากสามนัดประตูได้เสียบวกแปดลูก ส่วนอัฟกานิสถานนะครับมีหกแต้มจากสามนัดเช่นกันโดยชนะกัวเตมาลามา ห้าสี่ แพ้คูเวต สามสี่ ชนะนิวซีแลนด์ ห้าหนึ่ง มีหกแต้มประตูได้เสียบวกสี่ประตู ส่วนกัวเตมาลานะครับแข่งครบแล้วสี่นัดมีเก้าแต้มประตูได้เสียบวกหก หากฟุตซอลไทยชนะด้วยสกอร์เท่าไหร่ก็ได้ก็จะคว้าแชมป์ ในทันทีกับการมีเก้าแต้มเท่ากับกัวเตมาลาแต่ประตูได้เสียไทยจะดีกว่าส่วนอัฟกานิสถานยังมีโอกาสเข้าป้ายแชมป์หากชนะไทยได้ด้วยผลต่างประตูสามลูกขึ้นไปซึ่งนั่นทำให้อัฟกานิสถานมีเก้าแต้มเท่ากับกัวเตมาลาและประตูได้เสียจะแซงกัวเตมาลาในทันทีหากยิงไทยได้ด้วยผลต่างสามลูกขึ้นไปแต่ถ้าหากยิงไม่ถึงคือยิงผลต่างหนึ่งหรือสองประตูแชมป์จะเป็นของกัวเตมาลาและหากฟุตซอลไทยจบเสมอกับอัฟกานิสถานแชมป์จะตกเป็นของกัวเตมาลาในทันที ในระหว่างการแข่งขันคอนติเนนทัลฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพจากการแข่งขันมาแล้วสามครั้งฟุตซอลไทยยังไม่เคยคว้าแชมป์ได้เลย นับจากคอนติเนนทัลฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพสองพันยี่สิบสามแชมป์ตกเป็นของสหรัฐเช็กคอนติเนนทัลฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพสองพันยี่สิบสองแชมป์ตกเป็นของโมร็อกโกและล่าสุดคอนติเนนทัลฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพสองพันยี่สิบเอ็ดแชมป์ก็ตกเป็นของอิหร่านนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบเย็นของที่หกกันยายนนะครับ
Crack it.